สวัสดีครับ Apple ยังคงส่ง iOS 15.4 Beta ใหม่มาให้ทดลองทดสอบกันอย่างต่อเนื่อง สัปดาห์นี้เรามาอัปเดตกันต่อกับ iOS 15.4 Beta 4 ใหม่ล่าสุด การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรใหม่มาพร้อมกับคุณสมบัติอะไรบ้าง แก้ไขบั๊กในส่วนไหน เพื่อนๆ สามารถดูคลิปรีวิว iOS 15.4 Beta ล่าสุด ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ สำหรับ iOS 15.4 เวอร์ชัน Beta รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะติดตั้ง iOS เวอร์ชัน Beta สามารถดูวิธีลงทะเบียนได้ฟรี ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS 15.4 Beta 3 ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะแตกต่างกันแค่ไหน จะชวนให้อัปเดตต่อหรือรอดี ไปชมผลการทดสอบพร้อมๆ กันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench 5 ผลลัพธ์ที่ได้ iOS 15.4 Beta ใหม่ล่าสุดบน iPhone 6s Plus ทำความเร็วในส่วนของ CPU เพิ่มขึ้นทั้ง Single Core และ Multi Core โดย Single Core เพิ่มขึ้นนิดเดียว ส่วน Multi Core เพิ่มขึ้นนิดๆ สำหรับการทดสอบในส่วนของ GPU หรือการประมวลผลด้านกราฟิก ความเร็วลดลงนิดๆครับ ความเร็วโดยรวมยังคงนิ่งๆ ไม่ต่างจาก Beta 3 จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ ผลลัพธ์มีเซอร์ไพรส์ไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ 100% เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลาในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป 1 ชั่วโมง ผลการทดสอบ 3 ครั้งบน iPhone 6s Plus iOS 15.4 Beta 4 ใช้แบตเตอรี่ประหยัดขึ้นได้อีกครับ โดยใช้ไป 3% หรือ 97% ดีกว่า Beta 3 และ Beta 2 ที่ใช้ไปเท่ากันที่ 5% หรือ 95% ผลลัพธ์สุดอมตะจริงๆเลยครับ การอัปเดตเป็น iOS 15.4 Beta 4 บน iPhone 6s Plus ความเร็วไม่ต่างจากเดิมมาก แต่ที่น่าทึ่งคือประหยัดแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นได้อีกครับ เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้กดอัปเดตกันรัวๆ ตอนนี้อยากให้ตัวเต็มมาแล้วครับ หรือให้เวอร์ชันนี้เป็นตัวเต็มไปเลยก็ได้ ประหยัดแบตแบบนี้ได้ใจสุดๆครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ